ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนดีออก ก่อนรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ
หมู่บ้านนาคอกเป็นหมู่บ้านชนบทเล็กๆอาชีพส่วนใหญ่ของชาวบ้านคือทำไร่ ทำนาและเลี้ยงควาย ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูทำนา ชาวบ้านจะออกไปเกี่ยวข้าว ตาสอนอายุ57ปี อาศัยอยู่กับหลานชาย2คน ชื่อกล้าอายุ21ปี ตาสอน มีไร่ข้าวโพดซึ่งอยู่ห่างไม่ไกลจากบ้านเขา เขาจะคอยให้กล้าช่วยดูแลไร่ข้าวโพดแทน เพราะช่วงหลังๆมานี้ ตาสอนเริ่มมีอาการปวดหลังอยู่บ่อยครั้ง เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหน เช้าวันนี้หลังจากที่กล้าทำกับข้าวไว้ให้ตาสอนเรียบร้อยแล้วเขาต้องไปที่ไร่ข้าวโพด โอ้ยปวดท้อง ตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน โอ้ย สบายตูดละ ขณะที่กล้ากำลังจะลุกขึ้นเขาเหลือบไปเห็นกองเหลี่ยมๆในพุ่มหญ้า นั่นมันอะไรอะ ใครเอาอะไรมาทิ้งแถวนี้ ยืนมองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเดินผ่าพงหญ้าสูงเท่าเอวจนไปถึงจุดที่หมายตา เมื่อมาถึงเขาเห็นเชือกมัดกล่องเอาไว้อย่างแน่นหนา นี่มันกล่องอะไร ทำไมมันหนักแบบนี้ เขาพยายามที่จะยกกล่องออกจากพุ่มหญ้า แต่แรงมีไม่พอที่จะยกออกไปได้ เขาจึงใช้มีดสั้นที่แนบติดเอวมา ตัดเชือกที่มัดกล่องไว้ออก ทันใดนั้น ฝากล่องก็เปิดออกเขาเจอถุงดำมีเชือกมัดปากไว้แน่นเขาก็พยายามจะยกถุงดำอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะถุงนั้น มีน้ำหนักหลายสิบกิโล เขาจึงใช้มีดตัดเชือกที่มัดปากถุงดำออกพริบตาที่ถุงดำถูกเปิดออก กล้าถึงกับผงะ เพราะสิ่งที่อยู่ในถุงดำคือซากศพที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ คาดว่าตายโหงมาแล้วหลายวัน กลิ่นเหม็นเน่าโชยเตะจมูก กล้าผะอืดผะอมแทบจะอ้วกแตก ใครเอาศพคนมาทิ้งแถวนี้วะ พอตั้งสติได้เขารีบวิ่งกลับไปที่บ้านเพื่อไปบอกตาสอน ตาสอนที่กำลังให้อาหารไก่อยู่นั้นได้ยินเสียงตะโกนของกล้าดังมาแต่ไกลตา ตา ตา เอ็งเป็นอะไรไอ้กล้า ตาข้าเห็นศพคนศพตายโหงทางไปไร่ข้าวโพดเราอะตารีบไปดูเข้าเร็ว ข้าเดินลำบากด้วย รถเข็นก็มีนี่ตา ขึ้นรถด่วนเดี๋ยวฉันจะพาซิ่งไปเอง กล้ารีบเข็นรถเข็นพาตาสอนไปจุดที่เห็นศพ นาทีนั้นเอง ลมก็พัดโชยเอากลิ่นเนื้อเน่ามากระทบจมูก ตาสอนและกล้าแทบอ้วกด้วยความเหม็น เพราะไม่มีความเหม็นใดเหม็นเท่าศพมนุษย์อีกแล้ว เมื่อมาถึงซากศพ ตาสอนเอามือปิดจมูกขณะสำรวจดูซากศพ เขาคาดว่าเป็นชายวัยกลางคน แต่หน้าโดนสับเละจนดูไม่ออกว่าเป็นหญิงหรือชาย ตาแล้วเราจะทำยังไงต่อ เอากล่องนั้นมาคุมปิดไว้ก่อน กันกลิ่นเหม็นไว้ ข้าจะอ้วกหลายรอบแล้ว เราไม่ขุดหลุมฝังให้จบๆเลยล่ะตา ยังจะอวดฉลาดอีก ขืนเอาศพลงหลุมตำรวจเขารู้ เขาจะคิดว่าเราฆ่าแล้วฝังกลบเกลื่อน เดี๋ยวได้เปลี่ยนที่ไปกินข้าวในคุกแทน เอ็งเข้าใจหรือยัง ตาครับ แล้วเราจะทิ้งศพไว้ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวรอให้ชาวบ้านที่ไปเกี่ยวข้าวกลับมาก่อน ค่อยมาหารือกันอีกที ทั้งสองคนเอากล่องมาคลุมศพไว้ พร้อมด้วยอาการเหม็นผะอืดผะอม ทั้งสองตาหลานทำได้แค่รอเวลา จะไปแจ้งตำรวจโรงพักก็อยู่ไกล ไม่มีรถไป เมื่อตาหลานกลับมาถึงบ้าน ทั้งสองคนต่างหดหู่ใจกับเหตุการณ์ที่พบเจอ วันนั้น ทั้งวัน เวลาผ่านไปช้าผิดปกติ ตาหลานรู้ดีอยู่แก่ใจ ว่ามีศพคนอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของตน อยู่ๆกล้าก็นึกสงสัยขึ้นมา ตาทำไมศพคนมันถึงได้เน่าเหม็นขนาดนี้ขนาดหมาที่เราเคยเลี้ยงไว้อะมันไปนอนตายอยู่ใต้ต้นไม้ตั้งหลายวันอะยังไม่เหม็นขนาดนี้เลย ไม่มีอะไรเหม็นไปกว่าศพมนุษย์อีกแล้ว ถ้ามันขึ้นอืดด้วยนะเองเอ้ย เหม็นทะลุโลกเลยทีเดียว เมื่อเวลาตกเย็น ชาวบ้านกลับมาจากเกี่ยวข้าว ลุงสอนและกล้ารีบเดินไปหาเพื่อนบ้านเพื่อเล่าบอกเรื่องศพที่เจอ ชาวบ้านจึงพากันรีบไปดู
เวรกรรมหนอคนเรา ไปทำอะไรใครไว้น้อถึงได้โดนฆ่าหันศพแบบนี้ คนฆ่าก็ทำได้ลงคอ โหดเหี้ยมเหลือเกิน
ชาวบ้านปรึกษากันจะไปแจ้งความแต่ตอนนี้เป็นเวลาตกเย็น ชาวบ้านในหมู่บ้านไม่มีใครมีรถ รถโดยสารที่วิ่งผ่านหมู่บ้านก็หยุดวิ่งแล้วเขาจึงต้องทิ้งศพไว้แบบนี้ไปก่อนเพื่อรอเช้าวันพรุ่งนี้ เวลาตกดึก บ้านทุกหลังไม่มีหลังไหนกล้าปิดไฟ เพราะหวาดกลัวและยังผวาเรื่องศพตายโหงตาสอนจุดตะเกียงนั่งดื่มเหล้าขาวท่ามกลางแสงสลัวเพราะสิ่งที่เจอมันทำให้ตาสอนนอนไม่หลับ กล้าก็ไม่กล้าที่จะเดินออกไปไหน ตัวติดหนึบอยู่กับตาสอน ตาฉันกลัวฉันไม่นอนนะคืนนี้ถ้าเองทนได้ก็อยู่กับข้ายันเช้าไปเลย ตาสอนม้วนใบจากจุดบุหรี่สูบ ตอนจุดไม้ขีดมีแสงไฟสว่างวาบขึ้น กล้าตกใจใบหน้าเหี่ยวๆของตาสอน มาสูบบุหรี่อะไรเวลานี้อะตา ข้าก็สูบของข้าปกติแบบนี้ตลอดอยู่แล้ว แต่วันนี้มันไม่ปกติไงตา การเหลือบมองของกล้าในคราวนี้เขาเห็นอะไรบางอย่างทำผลุบๆโผล่ๆแถวพุ่มหญ้าข้างบ้านแถมยังมีเสียง เหมือนคนเดินฝ่าพงหญ้ามาแต่ไกล กล้านั่งนิ่งจ้องมองไปที่พุ่มหญ้าเงี่ยหูฟังเสียงประหลาดอย่างใจจดใจจ่อ ตาได้ยินเสียงอะไรไหม ข้าไม่ได้ยินหรอกเอ็งได้ยินอะไร ไม่รู้เสียงอะไร ฉันได้ยินเหมือนคนเดินมาแถวแถวบ้านเราอ่ะ ข้าว่าไอ้ศพตายโหงนั้นแน่ๆ มันเล่นพวกเราแล้วล่ะ เอ็งไปตักข้าวสารมาถ้วยเล็ก เอาข้าวสารมาทำไมอะตา ข้าจะปลุกเสกข้าวสารไล่มันไป ตาไปหัดปลูกเสกข้าวสารมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะทำไมฉันไม่รู้เลย ไม่มีหรอกข้าก็แค่อธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือป้องกันผีเท่านั้นเองแค่นี้ข้าวสารก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว บ้าบอเอาข้าวเก็บไว้หุงกินดีกว่าตา ข้าวเหลือน้อยอยู่ด้วย เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆตาสอนเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแถวพุ่มหญ้า เสียงเปลี่ยนทิศทางไปมา ตา ใช่ผีตายโหงนั่นไหม ข้าก็ไม่รู้หรอกตั้งสติหน่อยเว้ยไอ้ก้า ให้สมกับที่ข้าตั้งให้หน่อย ทั้งสองคนได้แต่จ้องมองไปตามทิศทางของเสียงแต่ก็เห็นแค่บางอย่างตะคุ่มตะคุ่มแต่ไม่มีตัวตนโผล่ออกมาให้เห็น ผ่านไปสักพักเสียงนั้นก็เงียบหายไป ทั้งตาและหลานขาอ่อนละทวยฟุบลงไปกับพื้น เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านได้ไปแจ้งความ ตำรวจหน่วยชันสูตรได้เข้ามาตรวจดูศพอย่างละเอียด และเชิญชาวบ้านที่พบเห็น ไปสอบปากคำ เมื่อทางตำรวจแน่ใจแล้วว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆจึงปล่อยตัวกลับ จนกระทั่งเวลาผ่านไป1 อาทิตย์ตำรวจได้สืบรู้ตัวฆาตกรว่าเป็นใคร ซึ่งนักฆ่าคือชายสูงอายุ ฐานะดีซึ่งคนตายเคยทำงานเป็นแผนกบัญชี ชายสูงอายุบังเอิญจับได้ว่าคนตายไปโกงเงินและดัดแปลงบัญชีอย่างเจ็บแสบชายสูงวัยเลยล่อลวงมาฆ่าหันศพ ทีแรกจะแยกชิ้นส่วนไปทิ้งพื้นที่อื่น แต่กลัวขนศพแล้วจะโดนจับได้ระหว่างทางเลยตัดสินใจเก็บทุกชิ้นส่วนใส่ถุงดำบรรจุกล่องแล้วเอามาทิ้งแถวพุ่มหญ้าสูงๆเพื่ออำพรางคดี วันต่อมาตาสอนและก้าเข้าวัดไปทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ศพที่ถูกฆ่าตาสอนได้เอ่ยถามหลวงพ่อทันที หลวงพ่อทำไมศพที่เจอวันนั้นมันถึงตามมาหลอกหลอนข้ากับหลาน ทั้งที่ข้าก็ทำความดีมาตลอด เขาไม่ได้มีเจตนาจะอาละวาดหรอก เขาแค่อยากให้เราช่วย เพราะการที่เขาถูกฆ่าตาย เขาก็ต้องการให้คนฆ่าได้รับผลกรรมแต่เขาสื่อสารกับเราไม่ได้ หลังจากที่ตาสอนและกล้าไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ผีตนนั้นก็หายเงียบไป และไม่เคยได้ยินเสียงประหลาดอีกเลย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับชมความหลอนอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะจ๊ะ